สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1131 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าโลกิใน Underworld โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องเล่าหลังจากที่ลูฟี่เขานั้นได้เจอกับเจ้าชายโลกิ โดยที่ในตอนนี้ก็จะได้มีการอธิบายนะว่าโลกิเขานั้นถูกจองจำอยู่ใน Underworld ซึ่งคำว่า Underworld เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่าคำนี้มันจะหมายถึง Hell ในตำนานนอร์สในพวกนี้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าโลกิจะถูกจับแล้วก็ล่ามเอาไว้ด้วยหินไคโล แล้วก็มีเหล่าสัตว์ที่ลาดตระเวนอยู่ที่คุมขังโลกิ ซึ่งทางด้านโลกิเมื่อได้ยินเสียงลูฟี่เขานั้นก็ขอให้ลูฟี่นั้นปล่อยเขา แล้วก็ได้สัญญานะว่าถ้าเกิดลูฟี่ปล่อยเขาเนี่ยเขานั้นจะทำลายเหล่าโจรสลัดที่ลูฟี่นั้นต้องการด้วยมือของเขาเอง ซึ่งในระหว่างที่พวกเขานั้นคุยกันอยู่นั้นจู่ๆโลกิเขานั้นก็เรียกแชงว่าเป็นไก่ ซึ่งจากคำพูดนี้ของโลกิเนี่ยก็ทำให้ลูฟี่นั้นโกรธจัด เราก็เลยจะได้เห็นฉากที่ลูฟี่เขานั้นใช้ร่างเกสีโจมตีใส่โลกิ และในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยเขานั้นตั้งค่าหัวพิเศษให้กับเจ้าชายโลกิ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการบอกนะว่าค่าหัวพิเศษมันคืออะไรและก็พิเศษยังไง ซึ่งราคาค่าหัวนั้นคือ 2,600 ล้านเบลี และหลังจากที่โจมตีเสร็จเนี่ยลูฟี่นั้นก็อยากรู้เรื่องราวของแชงกับเจ้าชายโลกินะว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไง โลกิก็เลยบอกลูฟี่นะว่าถ้าเกิดว่าแกอยากรู้เนี่ยฉันก็จะบอกแกต่อเมื่อแกปล่อยฉันออกไปก่อน ตัดภาพกลับไปที่พวกโซโลในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าพวกโซโลเนี่ยหนีรอดจากพวกโรและกลุ่มโจรสลัดได้อย่างหวุดหวิด ส่วนทางด้านโรบินเขานั้นก็ได้ขอให้บุ๊กตัดผมเธอให้เหมือนกับช่วงก่อน2 ปี time skip เพื่อที่เธอนั้นจะได้เตรียมตัวหาโซโล แต่ว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงเหล่าคนยักษ์ตะโกนขึ้นมาว่าในตอนนี้โซโลเนี่ยเขานั้นได้ล้มลงกับพื้นไปแล้ว และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ